สวัสดีครับพบกับต้นกล้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox และผมอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Among Us ซึ่งแมปนี้นั้นผมน่ะอยากจะเล่นไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะคิดถึงผมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจก่อนนะครับ ด้วยการผีทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> สแกนตัวเองดีกว่า เรียกอย่างนั้นดีกว่า ใช่ไหม ถ้าใครรู้ช่วยบอก แล้วก็ต่อไปก็ไปต่อสายไฟตรงหน้าผม นี่ครับ อู้เห็นสีเขียวผ่านมาด้วย โอ้แล้วก็ไปอีกตรงหนึ่งชอบชอบชอบแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกนะครับ อีกอัน อีกอัน อย่าให้ใครกดปุ่ม report นะ อย่านะ อย่าพึ่งนะ และพอผมเล่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปเล่นเกม Among Us ของจริงนะครับอะฮ่าใครเป็น ตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามา ผมก็เลยไม่รู้ครับ คนพวกนี้น่าจะเป็นคนอังกฤษหมดเลย <laughs> ยกเว้นผม คนไทยคนเดียว จะคาดเดาเฉยๆนะครับ โอ้ สีส้มโดนเตะ สีส้มโดนเตะ โดนเตะ ใช่ไหม ใช่ไหม ขอดูหน่อยว่าใครเป็น ไม่ใช่นะอ้าว สีชมพูกับสีน้ำเงินเป็น ผมก็เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นเป็นสีแดงดีกว่า ผมเชื่อว่าสีแดงเป็นเยอะที่สุดแล้ว หาหมูอ่ะไหนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าที่ถูกใจเลยตะกี้โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้หรอดี นี่เหมาะกับนายเลยใช่ไหมดู เราเป็นสีแดงด้วยกัน อ้าว ลูกเรือ หลบเลยลูกเรือ ผมไม่ชอบเวลารูดบัตรครับ คือแบบรูดแล้วมันแบบนานมากเลย เพราะผมเล่น Among Us จริง ทุกคนเคยเล่นเกม Among Us จริงไหมครับ ผมก็เคยเล่นนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ นี่กว่าจะได้ โอ้ โดนสีม่วงเซ็ตยอ โดนสีม่วงเซ็ตยอ <laughs> เอา เอา สีม่วงเป็น สีม่วงเป็น <laughs> มาตั้งแต่ เอา สีส้มโดนเตะอีกแล้ว ตะกี้ก็โดนเตะ ตอนนี้ก็โดนเตะ หรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับสีส้ม หรือสีส้มน่ะ มันดูไม่ทำภารกิจเลยเหรอ เนี่ย กูไม่ได้สักทีอ่ะ ผมไม่ได้อ่ะ ต่อไปก็จะไปปั๊มน้ำมัน น้ำมันมันจะหมดแล้วครับ และทำไมต้องมาเติมด้วย เติมเพราะอะไรอ่ะ ใช้น้ำมันจากไหนมาเติมจากอันนี้เนี่ย สงสัยไหมครับ โอเค ผมก็จะมาเติมตรงนี้ครับ เพราะผมเล่นเป็นแล้วครับ ตอนแรกอ่ะ ผมเล่นแล้ว ผมงงอะ งง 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 งงมากเลย ตอนแรก แต่ว่าพอเล่นเล่นดูรู้สึก ผมเห็นเพื่อนทำภารกิจแบบเป็น ผมก็เลยทำเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ย วัก สีส้ม นายเป็นใช่ไหม สีส้มเป็นใช่ไหม สีส้มน่าจะเป็น แต่ตะกี้เขาไม่ได้เป็นนะ โหวตมาสองรอบแล้ว โหวตมาสองรอบแล้ว คลิปนี้ก็แค่ผมไม่ทำคลิปนานๆครับ เดี๋ยวไม่งั้นท่านผู้ชมจะเบื่อ เอาสักแค่สัก 10 นาทีพอ เติมน้ำมัน เสร็จแล้ว เย้ สุดแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ my god ว้า เอาชนะ ผมเป็นสีแดงนะครับ ผมเป็นสีแดง อ่ะ ผมสีแดง ผมเป็นสีแดง สีแดงเขาเป็น impostor เยอะที่สุดนะ เอ๊ะ รูสีฟ้าเนี่ย ว่าไปแล้ว Oh my gosh เสื้อไหนนะที่ดูเหมาะสม มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เริ่มต้นใน 6 วินาที มันจะหมดแล้วเนี่ย มันจะหมดแล้วเนี่ย ต้องรีบหา ไม่ทันแล้ว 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 เย้ ผมไม่ทันแล้ว ผมเป็น crewmate เหมือนเดิม โอ้ย รอบที่ 3 มันจะโหวตสีส้มอีกไหมเนี่ย ขอให้โหวตสีส้มเถอะ คราวที่แล้วสีส้มโดนเตะแล้วก็เป็น impostor รอบ 2 เนี่ย และรอบ 1 นี่มันไม่ใช่ รอบ 3 เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย แต่เดี๋ยวผมขอทำภารกิจหน่อย impostor ชนะมาสองรอบแล้วเนี่ย ไม่แบ่งให้ผมชนะบ้างเลยเหรอครับ เดี๋ยว อย่าให้ดู เนี่ย สีดำกับสีฟ้าเป็น สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย